โอ้ยหุ่นดีขึ้นเยอะเลยครับ
ว้าว นี่มันตุ๊กตา
นั่งใกล้ๆกัน นี่ การคือข้าวเหนียวไก่ทอดไม้เชียร์กิน
วันนี้เชียร์เป็นลาวกินไก่ย่างไอ้ ข้าวเหนียว
ส้มตำปลาร้า ต้องประมาณนี้ปะ เออมันจะได้เห็นมุมกว้าง
ไม่เคยดูเชียร์เลย
ก็เพิ่งไหลไง อร่อยไหมฝีมือเธอ
อร่อย
แหมชมตัวเอง ชมตัวเอง บอกมา โหยอันไหนหิวจัดตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้กินข้าว วันไหนนี่ยังไง บ่ายไหม ตาลทำผักบุ้งลวกให้เจ๊ อันนี้เด็ดสุดวันนี้ <laughs> ส้มตำ ปลาร้าใช่ไหม
เราไม่กินเราถ้าไม่ใส่ปลาร้า
เนอะ เชยชอบกินตำไทยแต่อยู่กับตาล เรา
ตำไทยมันไม่อร่อย มันหวาน
เออ อยู่กับตาลจนชินละ ปกติก็กินปลาร้าไม่เป็น
วันนี้เชียร์เป็นคนคิดเมนู
ใช่
สุดท้ายได้กินส้มตำ
อืม ไม่มีถ้วยเล็กๆอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เอามาจิ้มน้ำจิ้ม
มีเยอะแยะ ถ้ากินส้มตำข้าวเหนียวต้องเอามือหยิบอร่อย
สวัสดีคนดู15คน
แต่ว่ามันไม่กินข้าวเหนียว
ดีนะเขาให้น้ำจิ้มมา3อันอ่ะ
เขาคงรู้ว่าเชียร์ชอบจริง
เอ้ยเขาไม่รู้ เชียร์เพิ่งซื้อเขามาครั้งแรกยังไม่รู้จักชื่ออะไร
แต่อร่อยอยู่นะร้อนๆ
เหรอ
วันนี้วันอาทิตย์เนาะคนก็เลยขายเร็วเนาะ
อ๋อเออเออใช่ใช่ เพราะคนหิวเออ
โอ้เท่าไหร่22 คน
22คน สมบูรณ์อย่างกัน สวัสดีครับ
อะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มาถึงกินอะไรกันนะเหรอ
กินลวกผักบุ้งค่ะ แล้วก็ส้มตำ แล้วก็อันนี้อะไรวะ
ไก่อะ
ผัดกระดูกหมูซื้อมา แล้วก็ไก่ทอด
วันนี้คนใน Facebook ไม่มีใครอะฮะ มี YouTube 18คน
ที่ซื้อแบบติดกระดูกเพราะว่าชอบแทะกระดูกนะไม่แบบถ้าเนื้อล้วนไม่ชอบกิน
โอ้ยมันชิ้นใหญ่มากทุกคน
40 บาทของเชียร์
40คนไทย20นะ อืม เราต้องจิ้มข้าวเหนียว กำลังกันนั้นเนี่ย
โรตี
อืม
กินส้มตำต้องเอามือหยิบทุกคนอร่อย
คนจะใช้ช้อน แกงอันนี้ผัก มันไม่ค่อยเหลือมึง
อันนี้ผักบุ้งซื้อมา20 บาทได้2 กรัม ในหม้อก็มี
ผักลวก งาม เหมือนของปลอมไหมนะ ดูในนะดูในไลฟ์อ่ะมันของปลอมไหม แต่ว่ากินได้
อันนี้เป็นข้าวเช้าแต่ว่ากินข้าว วันละสองมื้อ พอ
ตื่นสายอะ อันนี้ข้าวเช้าของพวกเราทุกคน เบรคฟาสต์ แม่น่าจะดูแน่เลยในเฟซบุ๊ก ใน YouTube 23 คน
ถ้าเป็นเนื้ออย่างนี้ไม่ค่อยชอบกินต้องแบบ ติดกระดูกอะ แบบเนี้ย ที่มันมีกระดูกติดอะชอบ แบบมันจะได้ feel แทะแทะไป อร่อย
ขี้เกียจใช้ช้อนนะ
<laughs> อืมเอามือเหยียบอร่อยเชื่อเรา
เราหยิบส้มตำมานะ
อร่อย หยิบทีหนึ่งเลอะทีหนึ่งเจ๊ก็เช็ดเสร็จโอ้โห
เออ มันใช้มือไปนะ
อืม เอามือหยิบอร่อยเออ
ไม่ไหวละ
ทำตามเราแล้วจะกินข้าวอร่อย
อืม
นะ
แล้วหยิบไปอ่ะ
หยิบได้
แต่มันไม่ได้น้ำเนี่ย
จะซดน้ำเหรอเผ็ด
อืม
แต่ไม่เผ็ดมากสีอย่างเงี้ย
แต่ไก่ ดูตอนขายมันไม่ใหญ่แต่เอามากินจริงๆใหญ่จัง
อันนี้ก็กินไม่อ้วน อันนี้ก็กินไม่อ้วน
อ่ะอืม
อันนั้นน่ะกิน มันต้องรวมกันอ่ะ
มันก็
มันก็อยู่ปกติเออ
สมดุลไง
ไม่ขึ้นไม่ลงอยู่ที่เดิม
ข้าวเหนียวห่อเดียวไม่น่าพอ มื้อนี้น่าจะสองห่อ ซื้อมาทั้งหมดสี่ห่อ อืม มีนมด้วยกินนมมันก็อร่อย
ดีนะตะโกนถามหลังบ้าน
นี่ซื้อน้ำแตงโมปั่นมาด้วย แต่ไก่อร่อยจริง ขนาดไปซื้อครั้งแรกนะ รสชาติไม่แบบประทับใจ
สวัสดีค่ะ20 คน
28 คน
28 แล้ว
สวัสดีครับใช่ครับ
กินข้าวเช้า
กินข้าวกัน อืม อร่อยจริง
แต่นิ่มมากเลย
อืม
มันเละไปแล้ว แต่เหมาะกับเชียร์เพราะเชียร์ขี้เกียจเคี้ยว
เนี่ยใช้นิ้วตัวเนี้ยมันจะได้ไม่เลอะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เอาไว้หยิบ เชื่อว่าส้มตำขายดีแน่พวกเรารุมกันกินสองคน ไก่เธอซื้อมาหน่อยเกินไปป่ะ
อะไร
ต้องซื้อสัก2 ชิ้น
อะไร
ไก่ ของเธอ เดี๋ยวตั้งกันหมดเอาแต่เธอมีอะไรไงครับ
นี่
อืม
มื้อเย็นแล้วก็กินเนี่ย
อืมเขาเขียว
อ้าว ก็แบ่งไว้กินมื้อเย็นมั่งสิครึ่งนึง
อ้าว
กินทำไมหมดอ่ะ โอ้ยกินมื้อเดียวก็ไม่ไหวอ่ะ อันนี้ก็ 40ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้นะ
อืม เออ
เออ
ก็ต้องเอาให้อิ่มก่อน เฮ้ยมาแบ่งให้เธอทำไม
มันเป็นเนื้อ
หืม
มันเป็นเนื้อ
พอแล้ว เธอไม่มีกิน
มันไม่ได้แจกกิน
นี่ไงตอนเย็นเธอก็กินกับเธอได้
มันมีแต่กระดูก
มันก็ติดเนื้อไม่เธอ
ไม่พ้น <laughs> ไม่พ้นกะเพราปลากระป๋อง ก็ไปเด็ดกะเพราหน้าบ้าน แล้วเอาปลากระป๋องมาผัด
ไม่จริงมื้อนี้อร่อยจริง
แหม มื้อไหนไม่อร่อยมั่งถาม
อร่อยยิ่งกว่าสุกี้ตีน้อย
หน่อย
อืม
เชี่ย
ถ้ามื้อที่มีเธอนั่งกินเนี่ยมันจะอร่อย
ซุกี้กี่น้อยเท่าไหร่
อืม
คนละ
250
219ป่ะ
รวมกันก็550มา
จะเอาตังค์550ให้เราไปซื้อ ให้เจกินแบบบุฟเฟ่ต์เลยมันจะได้กินอะไร
อืม เธอก็กำลังรออยู่นะเนี่ย
เหรอ
อืม ไม่ต้องถึง550แบบ200ก็เลยเหรออือหือ กินไม่หมดนะ ไปตามร้านอาหารมาเสี่ยงกัน
มันเย็นไง
อันนี้ใช้งบไปประมาณไป169 บาท อืม อร่อยมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆอยากกิน ถ้าจับงี้มือจะไม่เลอะ เพราะมือเลอะไอ้พวกนิ้วตรงนี้อะ3 นิ้ว
ส้มตำก็จะกินก็ตำใหม่ แต่ว่า ถ้าตำตอนนี้มันไม่อร่อย มันเซ็งถ้าเกิดว่ากินตอนเย็น
อืม มันยังเหลือเส้นอยู่นะ
เหลือมะละกอ
อืมตามมา เผ็ดเลย อ๋อ วันนี้อยากออกกำลังกายอีก แต่ว่าถึงเรียนไง แม่น่าจะดู ในเฟซบุ๊ก
เออ
อืม เออยังไม่ได้จุ่มอันนี้ อันนี้น้ำปลาร้าป่ะ
บอกอยากกินนะนี่ไงมีเยอะแยะไม่เห็นกินเลย
จุ่มเนี่ย อะไรกัน อืมเริ่มอิ่มอ่ะ
กินข้าวเหนียวมันอิ่มเร็ว
อืม
มันไม่เหมือนข้าวเจ้า
ต้องใส่
อิ่มเร็วแล้วก็อยู่ได้นานด้วย
อันนี้ไว้กิน
ไม่ได้แบบเดี๋ยวก็หิวอ่ะ
อืม
เอาไว้กินมื้อเย็นมั่งกินพวกผักเนี่ย
อืม เนี่ย
ถ้าให้แม่กินแม่ก็คงกินแต่เนี่ยมะเขือเทศ
เหรอ
ถ้ามีมะละกอต้นหน้าบ้านก็ไม่ต้องไปซื้อ หรือว่าลูกมันหมดแล้ว
อ่า
ต้องไป เด็ดหน้าห้องแม่อยู่นู่น ลูกยาวเลย
นี่วิธีกินส้มตำ อืม หยิบอะ
แม่ก็บอก ตาลพาลูกชายแม่เสียหมด กินข้าวก็มือหยิบ
อ่ะ ที่บ้านเชียร์เขาก็หยิบอย่างนี้กันทุกคน
มีเชียร์คนเดียวแปลกประหลาดอะ
ใช้ช้อน ไก่ยังไม่ใช้มือเลยนะ มาอยู่กับเธอเนี่ย
อ้าว
อืม อืม
พอแล้วไปกินมื้อเย็น
อืม
นี่ก็หมด
อืม อร่อยมาก ไม่หิวน้ำอ่ะ อ๋อหิวน้ำ มีน้ำไหม
ไม่มี
อาบน้ำจังเลยนะ เอ้ยอ่ะ อืม อ่า17 นาทีคนละศูนย์หมดอ่ะ อืม มากินส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างกันครับทุกคน อ่ะ อิ่มจุกอ่ะ แต่เชฟต้องวางมือก่อนนะ เธอ กินขนมมากันอิ่มอ่ะ เดี๋ยวที่อิ่มก็ได้เหลือไว้กินกลางวัน เจนมนี่จะดูดทั้งหมด สวัสดีทุกคน Facebook 1 YouTube 1 YouTube 2 Facebook 1แข่งกันได้ตอนนี้ YouTube กับ Facebook เชียร์ไลฟ์2ช่องทาง โอเคทุกคนไว้เจอกัน เยอะ
ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ไลฟ์ใหม่
อืม